สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะสวยๆให้ทุกท่านได้เลือกชมนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะไปใช้งานคันนี้นะคะ ได้ไปใช้ไม่ผิดหวังเลยค่ะ รถ Toyota Vigo Champ ปี 2012 เครื่องยนต์ 2,500cc VN รถสวยหน้าเดิมท้ายเดิมค่ะ สภาพแบบเดิมๆ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะทุกท่าน เล่มชุดโอนมีครบนะคะ ภายในสะอาดค่ะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าพวงมาลัย power มีจอด้วยนะคะ ดูหนังฟังเพลงได้สบายค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ รถเกียร์ธรรมดานะคะ เล่มเอกสารพร้อมโอนค่ะล้อแม็กขอบ 18 ราคาคันนี้นะคะ 268,000 บาท ราคานี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ถ้าท่านใดต้องการตัดสดนะคะ สามารถเจรจาต่อรองได้นิดหน่อยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถนะคะ ท่านสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรง ตามเบอร์ติดต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ โทรไปคุยและนัดดูรถด้วยตนเองได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ